ค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็มาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานประมาณครึ่งปีไหมถึงไหมอาจจะถึงเอ้ยน่าจะไม่ถึงนะเพราะว่าจำได้ว่าเดือนที่แล้วก็ถ่ายคลิปไปอยู่ ก็นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ portfolio นะคะ ที่เราได้ยื่นทางมหาลัยมหิดลไป แล้วก็มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ และก็ติดเป็นตัวจริงนั่นเองค่ะ ก็คณะที่เราได้ยื่นไปนะคะ ก็จะมี 2 คณะด้วยกันนะคะ ก็เป็นรอบ 1.1 กับ 1.2 แต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะคะว่า 1.1 นะคะ เราไม่ผ่านสัมภาษณ์นะคะ ก็แต่ว่า 1.2 เราผ่านตัวจริงนะ แต่ว่าพอร์ตมันก็แนวคล้ายๆกันอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวมาบอกคณะกันก่อน ก็คณะที่เรายื่นไปรอบ 1.1 นะคะ ก็เป็นคณะIT หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเทคโนโลยีสักครู่นะ 1.1 ที่เรายื่นไปนะคะ ก็จะเป็นคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ แล้วก็คณะรอบที่ 1.2 นะคะ ที่เราผ่านทั้งสัมภาษณ์แล้วก็ตัวจริงก็คือคณะสาธารณสุขศาสตร์นั่นเองนะคะสาขาวิชาโภชนาวิทยาและการกำหนดอาหารค่ะ ก็คือต้องขอบอกเลยนะคะว่า 1.1 มันเป็นคณะที่เรายื่นเล่นๆ แต่ว่าดันมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็ไม่ผ่านนะคะ เพราะว่ามัน feel แบบว่าเราไม่ได้อยากเข้าไปเรียนจริงๆ แล้วเราก็แบบไม่ได้หาข้อมูลมาเท่าที่ควรอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเกิดว่ามันสอบสัมภาษณ์ผ่านเราจะเอาไหมก็เอานะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะก็ไม่ผ่านนะคะ แต่ว่ารอบ 1.2 มันเป็นคณะที่เราแบบอยากเรียนอยากยื่น มันก็เลยทำให้แบบเรามีการเตรียมตัวที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้บวกกับว่าเหมือนเราเหมือนกับรอบที่แล้วเป็นการทดสอบสนามจริงก็แล้วกันทำให้เราอาจจะแบบรู้พื้นเพว่าอาจารย์จะถามอะไรเกี่ยวกับเราบ้างประมาณนี้นะคะ ถึงแม้มันจะแบบแตกต่างกันคนละคณะกัน แต่ว่าก็มันมีคำถาม basic basic ที่คล้ายกันอยู่ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าอาจารย์ถามเกี่ยวกับอะไรบ้างทั้งสองคณะเลยนะคะ ก็คืออ่ะเอามาเป็นคณะแรกคณะเทคโนโลยีก่อนนะคะ ก็คำถามแรกนะคะ คือคณะนี้อาจารย์ไม่ได้ให้เราแบบแนะนำตัวเองนะคะ ก็คืออาจารย์จะถามว่าเราชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหมแล้วก็จะถามถ้าจำไม่ผิดน่าจะถามเกี่ยวกับว่าทำไมถึงสนใจคณะนี้ทำไมถึงเลือกเรียนที่มหิดลประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอบไป แล้วเขาก็ถามว่าเคยมีผลงานด้านนี้ไหมเกี่ยวกับด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศเราก็ตอบไปตามความจริง ซึ่ง เราไม่เคยเขียนโค้ดอะไรแบบนี้เราก็ตอบไปว่าเออหนูยังไม่เคยเขียนโค้ดอะไรแบบนี้ แต่ว่าเคยมีทำเกี่ยวกับเกมที่เป็นพื้นฐานแบบ basic เลยประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็ถามอีกว่าใช้ภาษาอะไร ซึ่งคือเราไม่มีความรู้ด้านนี้เลยทุกคนเราก็เลยตอบไปแบบภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ผิด นั่นแหละค่ะ อาจารย์ก็หัวเราะแต่อาจารย์ก็แบบไม่ได้กดดันเราเพิ่มแล้วเราเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอาจารย์ก็จะให้ดู สไลด์ภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้อ่านให้ฟังว่ามันแปลว่าอะไรประมาณนี้ ก็คือถ้าจะไม่ผิดมีประมาณ 2 สไลด์นะคะ ที่เราต้องไปให้อาจารย์ ค่ะ ก็ประมาณนี้ เราว่าคณะนี้บางคนอาจจะโดนสัมเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ได้ ค่ะ หลังจากที่ไปดูรุ่นพี่ปีก่อนๆเขารีวิวมา ส่วนคณะที่ 2 ก็คือคณะ สาธารณสุขนะคะ คืออันนี้เราจำได้ขึ้นใจเลย เพราะว่าเพิ่งสัมภาษณ์ไปแล้วก็แบบ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากทุกคน คือเราเตรียมตัวไปแน่นมากพอสมควร เพราะว่าเรามีความ เขาเรียกว่าประสบการณ์เกี่ยวกับครั้งก่อนเรียบร้อยแล้ว ก็คืออันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนที่น่ารักด้วยนะคะ ที่แบบช่วยเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะ นั่นแหละค่ะ ก็มาที่คำถามแรกนะคะ ก็คือคณะนี้นะคะเขาให้เราแนะนำตัวได้ประมาณนี้ก็คือแนะนำตัวได้ก็คือเชิญแนะนำตัวเองเพราะว่าคณะที่แล้วเราไม่ได้แนะนำตัวเนาะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็คณะนี้นะคะ ให้เราแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย เพราะว่าอาจารย์ที่มาสามเรานะคะ มีทั้งหมด 2 ท่านด้วยกัน ของคณะนี้นะคะ คณะ แรกเป็นแค่อาจารย์ท่านเดียวแต่รอบนี้มา 2 ท่านนะคะ ซึ่งมีท่านหนึ่งที่จบมาจากมหาลัยญี่ปุ่นด้วยแล้วก็คือพอร์ตเราก็จะยื่นเกี่ยวกับโครงการแลกเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะ ก็เห็นเราแบบเคยไปแลกเปลี่ยนมาด้วยเหมือนกัน อาจารย์ก็เลยถามว่าอะไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยซิแล้วก็แนะนำตัวไป แล้วเขาก็ถามมาอีกว่าไปแลกเปลี่ยนประมาณกี่เดือน แล้วก็บอกว่าไปประมาณ 10 เดือนค่ะ แล้วอาจารย์อีกท่านที่ไม่ได้จบมาจากญี่ปุ่นเขาก็ถามว่าอ่ะงั้นไหนลองพูดภาษาญี่ปุ่นบอก feeling การไปแลกเปลี่ยนหน่อยซิว่ารู้สึกยังไงบ้าง เราก็พูดไปแล้วเขาก็ให้เราแปลเป็นภาษาไทยอีก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คำถามที่ 3 ก็คือรู้จักคณะนี้ได้ยังไง ซึ่งเราโดนคำถามนี้ไปประมาณ 3 รอบ อาจารย์น่าจะลืมอาจารย์ก็เลยถามซ้ำ ไม่สิ มันจะมีคำถามที่แบบ น่าจะเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนด้วยอาจารย์ก็เลยถามซ้ำอีกรอบเพราะว่าคือเราค่อนข้างที่จะหาข้อมูลไปแน่นด้วย อาจารย์ก็เลยถาม ทุกคนถ้าเราพูดแบบย้อนกลับไปย้อนกลับมาคือต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่าพิมพ์ด่ากันนะ ค่ะ ก็ อาจารย์ก็ถามมาอีกว่าคำถามที่ 4 ว่า ไม่คิดจะเรียนต่อด้านภาษาญี่ปุ่นหรอ เพราะว่าเราก็ไปแลกเปลี่ยนมานาน อาจารย์ก็เลยสงสัยประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็ตอบไปว่าเมื่อจบปริญญาตรีไปก็จะต่อในด้านของภาษาญี่ปุ่นไปเลย และอาจารย์ก็พูดมาอีกว่า งั้นถ้าได้เข้ามาเป็นนิสิตมหิดล นักศึกษาที่มหิดลแล้วก็เอาไว้มาคุยกัน เรื่องนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งพอเราได้ยินคำนี้เราก็รู้สึกแบบ อาจจะมีสิทธิ์ติดละ 50% ละ ประมาณนี้ แล้วก็อันที่ 5 นะคะคำถามที่ 5 ก็คือ นอกจากคณะนี้แล้วสนใจเรียนต่ออย่างอื่นอีกไหม แบบด้านอื่นอีกไหม ซึ่งคือเราก็ตอบไปตามความจริงว่ามีค่ะ ก็คือด้านภาษาญี่ปุ่นกับเรื่องเชฟ ซึ่งเราเพิ่งไปรู้มาอีกทีว่าเราไม่ควรตอบแบบนี้ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ผ่านไปแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ 6 คำถามที่ 6 นะคะ ถ้าไม่ติดคณะนี้จะทำยังไง ประมาณนี้เราก็ตอบไป แล้วก็ 7 พ่อแม่ทำงานอะไร มีพี่น้องกี่คน แล้วก็รู้ไหมว่าคณะนี้เรียนอะไรบ้าง ซึ่ง ตอนแรกอะเราไม่ได้เตรียมคำถามนี้ แต่ว่าเพื่อนดันทักขึ้นมาก่อน เราก็เลยได้เตรียม เราก็เลยตอบไป อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งรู้สึกดีมากที่เราได้เตรียมตัวตรงนี้มา แล้วก็พอ ถามคำถามนี้เสร็จแล้วคำถามนี้ก็มาอีกค่ะ ก็คือหาข้อมูลมาจากไหน แล้วเขาก็เหมือนกับพูดเองว่าหามาจากเว็บไซต์มหิดลหรอ ซึ่งเราก็เลยตอบไปว่าใช่ค่ะ แล้วก็มีคลิปที่รุ่นพี่ได้มาทำไว้ด้วย เพราะว่า มหิดลเป็น เขาค่อนข้างที่จะขายคณะตัวเองเก่งนะทุกคน เอาจริงๆ ก็คือลอง search หาข้อมูลก็คือเจอได้ง่ายๆเลยในพวก YouTube หรือว่าใน TikTok ประมาณนี้ แล้วก็คำถามที่ 10 นะคะ ก็คือไม่สนใจเรียนม.ขอนแก่นมั่งหรอ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะคะ ก็คือเราเรียนที่โคราชนะคะ แต่ว่าคือบ้านเราอะอยู่สุรินทร์แต่ว่ามันก็ใกล้กันอยู่แหละ แต่ว่าเราก็ตอบไปว่าแบบแม่ทำงานอยู่กรุงเทพก็เลยอยากที่จะแบบขึ้นไปหาคุณแม่มากกว่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ 11 นะคะเขาก็ถามว่ามีโครงงานที่เกี่ยวข้องกับโภชนาการบ้างไหม เพราะว่าสาขานี้มันเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ตอบไปว่ายังไม่มีค่ะ แต่ว่า ยังมีกิจกรรมที่เคยทำเกี่ยวกับโภชนาการมาบ้างประมาณนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็จะเป็นพอมีคำถามนี้แล้วใช่ไหมคะคำถามต่อมามันก็เลยเป็นถ้าได้เข้าศึกษาต่อที่นี่แล้วอยากจะทำโครงงานอะไร ซึ่งอันนี้ก็คือมีเพื่อนโดนถามเหมือนกันนะคะ แต่เราโชคดีมากที่แบบเราสามารถแบบสมองมันคิดแล้วมันรันได้พอดี เพราะว่า เอาจริงๆ คือเราไม่คิดว่าเราจะโดนถามคำถามนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง แต่ว่าเหมือนกับว่าเราอะเป็นคนที่แบบแพ้นมวัวประมาณนี้ เราก็เลยแบบตอบไปว่าอยากทำนมวัวเทียมค่ะ ที่แบบมีรสชาติให้เหมือนแบบนมวัวจริงๆเลย 100% เพราะว่าถึงแม้ว่า คนที่แบบ เขาแพ้นมวัวจะหันมากินนมธัญพืชแทนได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความเหมือน100%อะทุกคนประมาณนี้ แล้วก็ตอบไป แล้วเขาก็ โอเค แล้วอาจารย์ก็ถามอีกว่า ถ้าติดที่นี่จะยืนยันสิทธิ์เลยไหม เราก็ยืนยันสิทธิ์เลยค่ะ เราต้องแบบสายตามุ่งมั่นนะทุกคนเพื่อให้เขาเห็นแบบว่าเราอยากเรียนที่นี่จริง ๆ สายตาแบบเป็นประกายประมาณนี้ อันนี้คือ trick ที่ได้มาจากเพื่อนนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะคำถามที่แบบเราประมาณจำได้ก็มีประมาณ 13 คำถาม ประมาณนี้ที่เรา list มาก็ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนเวลามันจะหมดก่อน ใช่ แล้วก็สำหรับคนที่แบบอยากดูเกี่ยวกับ portfolio ของเราก็สามารถทักมาได้ที่ IG นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราส่งไปให้ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่อยากที่จะเข้ามาศึกษาต่อในคณะสาธารณสุขมหิดลด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย